สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Football Station สายฟุตบอลนะครับ วันนี้ฮะตัวเองก็อยากจะมาทำคลิปนะครับ อัปเดตข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็หลักๆเลยเนี่ย เน้นไปที่เรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่าเลยทุกคนนะครับ เพราะฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาทวิตพูดถึงเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วนะครับ แล้วก็เขามีการเปิดเผยออกมาจากสื่ออย่างเลสเตอร์เชอร์ไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่า สี่ นักเตะของ เชลซีเนี่ยที่อาจจะมีส่วนกับดีลของเวสลีย์โฟฟาน่ามีใครกันบ้างนะทุกคน นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็ มีเรื่องของ เบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับเขาได้ออกมาพูดถึง บูบาการีซูมาเล่หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะไปโมนาโกกับฝรั่งเศสแล้วนะครับสำหรับ บูบาการีซูมาเล่นะเดี๋ยวเรามาคุยกันยังไงก็ฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับอ่ะเราขอขออนุญาตไปประเด็นแรกเลยนะครับ ประเด็นแรกครับซึ่งฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยเขาออกมายืนยันนะครับเขาออกมาพูดว่าทวิตเนี่ยว่าโฟฟาน่าเนี่ยตกลงสัญญากับเชลซีเรียบร้อยแล้ว agree personal term เรียบร้อย นะครับ มันเหลือแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับคือการที่เชลซีคุยกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ นะฮะซึ่งมันเป็นกระบวนการสุดท้ายของทั้งสองสโมสรต้องคุยกันแต่ เวสลีย์โฟฟาน่าเจ้าตัวโอเค happy จะย้ายไปเชลซีแล้ว นะครับมันเหลือแค่สโมสรระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเชลซีเนี่ยตกลงสัญญากันว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงนะครับจะเท่าไหร่ นะครับสำหรับเรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ย ซึ่งถ้าเอาตามข่าวณ real time ตอนนี้นะครับ กระแส เวสลีย์โฟฟาน่า ย้ายออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้เราจะไม่มีเวสลีย์โฟฟาน่าในซีซั่นนี้แล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวก็ อยากที่จะออกไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนตามความฝัน นะครับ เขายกตัวอย่าง ดิดิเย่ ดร็อกบาซึ่งเป็นไอดอลของเขานะครับที่เคย ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ได้แชมป์กับเชลซีเพราะฉะนั้นครับ เวสลีย์โฟฟาน่าอยากไปแล้วครับ ทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วครับระหว่างนักเตะกับเชลซีเหลือแค่เชลซีมาคุยกับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเรื่องของค่าตัว ว่าจะเอาเท่าไหร่อย่างไร option อะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับ เวสลีย์โฟฟาน่าอ่ะก็ แฟนเลสเตอร์ซิตี้ก็คงต้องขอบคุณโฟฟาน่าแหละนะครับสำหรับทุกอย่างแชมป์ เอฟ เอ คัพการไปเล่นยูโรป้าสองปีติดอ่ะก็ถือว่า ขอบคุณโฟฟาน่าแล้วกันสำหรับทุกอย่างจริงๆนะครับแฟนเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีกับ เชลซีนะครับขอนัดเดียวที่ไม่ประสบความสำเร็จคือการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แค่นั้น นะครับ อ่ะอย่างน้อยก็อย่าไปเก็บไว้ครับเดี๋ยวจะจากกันไม่ได้ดีนะครับถ้าเขาอยากไปเราปล่อยเขาไปครับถ้านักเตะไม่มีใจปล่อยเขาไปครับ ยอมตกชั้นดีกว่าให้มีนักเตะแบบนี้อยู่ในสโมสรครับนักเตะที่ไม่มีใจจะเล่นเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ออกไปครับแค่นี้นะครับ แต่ยังยืนยันคำเดิมถ้าเกิดเคส ถ้าเกิดปัญหาเคสปัญหาขึ้นมาไม่ได้ย้ายก็ยังเชียร์ต่อ ยังเชียร์ผมเชียร์ทุกคนที่ใส่ ชุดสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะ ผมเชียร์ทุกคนเลย นะครับแต่ ถ้าเกิดว่า เล่นไม่เต็มที่ยังไงเนี่ย แฟนๆก็คง มีอารมณ์เองนะครับ อารมณ์เสียกันเอง นะครับซึ่งนักฟุตบอลทุกคนต้องมีความเป็นมืออาชีพครับ ก็ที่สำคัญก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะแต่ถ้าไม่ได้ย้ายก็ยังเชียร์ต่ออ่ะผมพูดตรงนี้แล้วกัน ซึ่งมันก็เลยมีประเด็นนี้ต่อมาครับเขาบอกว่า สี่นักเตะของเชลซีที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะ คุยกับเชลซีว่าอาจจะหนีบนักเตะมาสักคนหนึ่งหรือเปล่า คืออยู่ในดีลโฟฟาน่าเนี่ยซึ่งเชลซีอาจจะไม่ไม่จ่ายเงินแพงแต่ว่าอาจจะมีการแบบแถมนักเตะคนไหนไปมาหรือเปล่า นะครับนี่ภาพก็ขึ้นเลยนะครับฮาคิมซีเยกนะครับหนึ่งในสี่คนนี้นะครับอ่ะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวไปไล่เรียงกันเลยครับเขาบอกว่าคนแรกเนี่ยทุกคนที่เคยมีข่าวกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ คาลัมฮัสซันโอดอยนะครับ ซึ่งปัจจุบันอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าอนาคตของโอดอยเนี่ยน่าจะได้เล่นน้อยนะครับซึ่งสื่อเขามองว่าเป็นตำแหน่งที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องการนะครับ ในตำแหน่งปีกนะครับปีกขวาเนี่ยนะซึ่งที่สำคัญเล่นซ้ายได้ด้วยสำหรับฮัสซันโอดอยนะครับเขาบอกว่าการที่เชลซีได้ทั้งลาฮิมสเตอร์ลิงเข้ามาเนี่ย มันทำให้ทางด้านของ ฮัสซันฮัสซันโอดอยเนี่ย โอกาสเนี่ย แทบจะหมดโอกาสหมดอนาคตไปเลยนะครับกับเชลซีนะสำหรับคารัมฮัสซันโอดอย คนที่สองครับเขามองไปที่คอนเนอร์กาลักเกอร์ทุกคนซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไปฟอร์มดีกับคริสตัลพาเลซนะครับเขามองว่า ตำแหน่งของกาลักเกอร์เนี่ยมันมีหลายคนที่ต้องเบียดนะครับไม่ว่าเป็นอย่างโควาซิชนะจอร์จินโญ่ใช่ไหม ลอฟตันชีคที่เกมที่แล้วได้โอกาสนะครับ แล้วก็เอ็งโกโลกองเต้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนเขามองว่า คอนเนอร์กาลักเกอร์เนี่ยถ้าเข้ามาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะได้ลงเล่นเต็มเต็มเต็มนะครับเพราะเขาบอกว่าซูมาเล่เนี่ยก็จะไปแล้วนะครับ นะก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วยังไงสำหรับคอนเนอร์กาลักเกอร์นะนะครับคนที่สามนี่ก็ตำแหน่งปีกขวาที่เราเนี่ยอยากจะได้เหมือนกันที่โรเจอร์ต้องการเลยปีกขวานะแล้วซ้าย ฮาคิมซีเยต ซึ่งหายไปเลยนะครับซีเยตเนี่ย แน่นอนว่า ฮาคิมซีเยตเนี่ยคือโอกาสลงเล่นเนี่ยค่อนข้างจะหมดไปแล้วแหละหลังจากที่เชลซีเนี่ยมีข่าวจะไปเอาไอ้เจ้าแอนโทนีกอร์ดอนนั่นหมายความว่าอะไรปีกตอนนี้เต็มไปหมดแล้วไม่ว่าเป็นอย่างคริสเตียนพูลิซิชใช่ไหมลาฮิมสเตอร์ลิงที่มาใหม่นะครับเมสันเมาส์ ฮาแวร์ตซ์หลายๆคนเนี่ย ซึ่งมันทำให้โอกาสของฮาคิมซีเยตเนี่ยแทบจะลิบหลี่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็อยากจะปล่อยคนที่ไม่ใช้เหมือนกันอย่างเช่นตีโมแวร์เนอร์ก็กลับไลซิกไปแล้วแล้วก็ฮาคิมซีเยตนี่แหละ ซึ่งซีเยตเนี่ยเขาบอกว่าเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับ เอ ซี มิลานนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี ยังไม่มีใครเอาไปนะครับก็ต้องมาดูว่าจะไปหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในดีลโฟฟาน่าหรือเปล่า คนสุดท้ายครับเขามองว่าเป็น เทรโวชาโลบานะครับชาโลบาเนี่ยเขามองว่านี่ครับตอบโจทย์เลยเพราะอะไร เลสเตอร์ซิตี้เสียโฟฟาโฟฟาน่าไปใช่ไหมถ้าเอาชาโลบามาเนี่ยอย่างน้อยยังมีความเร็วยังเป็นดาวรุ่งพัฒนาได้ นะครับ มี potential นะครับ ซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าถ้าโฟฟาน่าไปเนี่ยจะเหลือแค่อีแวนโซนชูนะ อามาตี้แล้วก็เวสกาซึ่งมันดูแล้วเนี่ย มันน่าจะไม่พอสำหรับแบรนดอน โรเจอร์นะครับ ที่มีกองหลังแบบนี้แล้วคุณภาพมันไม่ได้จริงๆอ่ะนี่คืออีกสี่คนที่ ที่เป็นข่าวว่าอาจจะมีเชื่อมโยงกับดีลโฟฟาน่า อ่ะเราไปประเด็นสุดท้ายของวันนี้ดีกว่านะครับ ประเด็นสุดท้ายของวันนี้ครับ เขามีการออกมาเปิดเผยเรื่องว่าเรื่องของตอนแรกเนี่ยแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนใจอยากจะใช้บูบาการีซูมาเร่นะครับในซีซั่นนี้ แต่แฟนๆก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่มีชื่อในสองเกมแรกกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ กับอาร์เซนอลล่ะซึ่งโรเจอร์ให้เหตุผลอย่างนี้ครับ โรเจอร์เขาบอกว่าตอนที่เขาเห็นซูมาเร่ใน pre-season เนี่ยเขาเหมือนจะ change of heart คืออะไรจะเปลี่ยนใจอย่าลองใช้ซูมาเร่ในซีซั่นนี้แต่เจ้าตัวบอกว่า อยากจะกลับฝรั่งเศสสำหรับบูบาการีซูมาเร่นะครับอยากจะกลับไปเล่นในโมนาโกแล้วก็อยากจะออกจากสโมสรที่นี่ อยากจะออกจากเลสเตอร์ซิตี้มันทำให้เบรนดอน โรเจอร์ก็เลยอ่ะเลือกที่จะ ไม่มีชื่อไม่ส่งชื่อนะครับแล้วก็ น่าจะปล่อยไปให้โมนาโกนะครับสำหรับบูบาการีซูมาเร่ซึ่งย้ายมาจากลิวในซีซั่นที่แล้วนะครับเขาบอกว่าค่าตัวเนี่ย ราวๆนะฮะ สิบห้าล้านปอนด์นะครับทุกคน สิบห้าล้านปอนด์นะฮะ แต่จากล่าสุดจากเดอะแอตแลนติกเนี่ยเขามองว่าโมนาโกเนี่ยอยากจะยื่น สิบห้าล้านยูโรเท่านั้นนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินปอนด์ สิบสองจุดหก ล้านปอนด์นี่คือโมนาโกนี่คือราคาที่โมนาโกเนี่ยอยากจะได้ซึ่งสโมสรเนี่ยก็น่าจะขายเพราะอะไรซูมาเร่ไม่อยากอยู่กับสโมสรต่อแล้ว นะครับไม่อยากอยู่กับสโมสรต่อแล้วเพราะฉะนั้นก็ปล่อยนะครับอ่ะก็ขายอย่างน้อยได้เงินเข้ามาบ้างก็ยังดี นะครับอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และคอมเมนต์มาคุยกันครับ เอาไว้พบกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ